ก็ต้องออกทางที่วัดนานเมื่อนานแจ้งว่าเวลากลางวันก็เหมือนมากกลางคืนก็เหมือนมากเพราะแบกอยู่ตลอดใี้เรื่องที่ตรงที่ว่างตรวจการูเรื่องการที่เราคิดแล้พูดแล้วออกมามันไม่ผิดนะพระ ก็แห่ดมาตื่วันเห็นแล้วมันก็หนักองหนึ่งมีความเหมืนไปอย่างองหนึ่งมีความเหมืนไประยองมีปิยาไปอย่างองหนึ่งมีปิยาไประยองซึ่งส่วนมากว่ามันเลยมีแต่เรื่องผัดเรื่องขวางทำยังไงขัดขวางหมู่เพื่อนสิ่งที่ขัดขวางมันไม ร่องไม่เดินตามร่องลอยนั้นมันมีแต่ผลลบทั้งนัน้นไม่มีผลดีมันถึงได้พูดหรือไม่เน่างมากเพราะเคยเห็นโทษของมันมาแล้วเนีน่ยเราก็ล่ำมากถึงโทษอีกเพิ่มขึ้นมากเลยยังสบาย ทำที่ไหนเป็นฆาตปิดต่อหลอกนะทันยังไงนักหน่คณะขึ้นปฏิบัติดีงามมันเป็นความดีเมื่อไรมันเป็นของเลวต่างหากแต่ทำไมผู้ปฏิบัติยิ่งไม่เห็นโทษของมันแล้วตั้งตัวเป็นความเลวในปิยาการอยู่ตลอดเวลาดีงาม ในเรานเราพูดไปแล้วอย่างหยาบก็มีอย่างกลางก็มีอย่างละเอียดก็ม,กมีส่วนยอยา่างละเอียดเราไม่ค่อยอะไรคนระับไม่ได้ตักใจไรงนะักต้องเข้าใจได้ยากต้องพูดขั้ั้มกับขาดให้ขั้นไรหมด่งแต่ส่วนยอยา่างหยาบที่พูดออกมาแล้วปฏิบัติไม่ได้เฝื้นอยู่เสมอในทำสิ่งที่ห้ามสิ่งที่ว่าไม่ควรนะั่น เผลนเป็นประจำนี่ดิมันทําให้ปักใจไม่ปักมันก็ตักเองเพราะเป็นเหตุที่ย,ยากไม่น่าจะจะท่องบุญทางวิจา,ายคนอยู่พื้นจะจําได้พูดเชื่อมคาเดียวเท่านั้นก็จําจได้แต่นี่เข้าใจว่าไม่สนใจจะจําไม่ใช่ว่าจําไม่ได้ไม่สมูมิกับผูดตั้งใจมาศึกษามาอบรมเพื่อความสนุกสนืใจอะไรเลย ตัวอย่างเช่นวันนี้เป็นมัดเหมือนอวัยวะเดียวกันตามประเพณีของพระพุทธเจ้าสาาวกชัานดำเนินมาอย่างนั้นอวัยวะเดียวกันจ้องคล้องตัวการขีดขวางกันคนละสิ่งละอย่างคนละความรู้คนละความเห็นคนละคนลความตกคุณมันเป็นสิ่งที่ขัดที่ขวางที่ทำลาย ความคงคืนความสำมักษีอันเป็นเรื่องของอัดของรำไปโดยกำนังกำดาจนกระทั่งถึงใช้การอะไรไม่ได้มันเป็นค่าสิตต่อธรรมเหล่านี้เราก็เคยพูดแล้วการขบการฉันน,น้ำร้อนน้ำชาส่วนฉันอาหารนี้ต็สร้างคนอยู่แล้ว น้ำร้อนน้ำชา,ากาแฟสถานที่รวมสถานที่ฉันมีอยู่แล้วเคยบอกให้ทราบคับอยู่แล้วว่าคืออะไรคือที่ไหนเนี่ยก็คือค,อควรวนน่ไม่ใช่คือกุฏิที่อยู่ที่พระของพระผู้เกียรติครานพระผู้หหิงแก่ตัวพระผู้ไม่เอาไหนพระผู้เด่นกว่าเพื่อนสำคัญว่าตนถูกต้องเสียทูกสิงทุอย่าง ไม่ใช่กุฏิของพระเช่นนั้นพอที่จะขนสิ่งเหล่านี้ไปบำรุงตัวเองโอ้อวดเพื่อนฝูงครูวาอาจารย์อยู่เรื่องความหน้าด้านอย่างนั้นการอดอาหารใครก็เคยอดอดก็อดเพื่อเพื่อทำไม่จะ่อดเพื่อขวางหมู่ขวางเพื่อนขวางครูขวางอาจารย์ขวางหลักธรรมหลักมิ่ง ความความสำคัญดีงามของหมดก,การอดอดเพื่อทำไม่ใช่อดเพื่อเทวทัศน์ที่จะทำงานดีงามทั้งหลายทำไมมันถึงมีอยู่เสมอนี่ถ้าเราได้เห็นในชาติคราวนี้แล้วจะจะต้องออกจากวัดทันทีทันทีไม่อยู่เพราะสิ่งน,นี้เป็นสิ่งจำย่าง,างเป็นสิ่งที่ผัดความองวงอา่ององค์กรคณะ กครูกอาจารย์ไม่ใช่ของดีอยากเอาสิ่งเอาของอานมเอาเนยเอาอะไรอะไไปไว้ที่พุติของตัวของตัวแต่ละหลายละลายสำหรับวันนี้ไม่มีอย่างนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านก็ไม่เคยพาดำันมามีอะไรก็ฉันกันที่ฉันเป็นเจาลาหรือกลัวนี่ผมเคยอยู่กับท่านมา ท่านอาจารเองท่านนม่มากเกี่ยวเล้วมีอะไรเ้านใคราะมันฉันดิเขาถวายอะไรอะไรท่านกอนเพอย่างที่ผมทํานี่แหละท่านรับแล้วท่านก็หายเงียบไปเลยอย่างมา,าเขาสัง่งลองดูเรามุ่งเพื่อนถ้าเป็นเครื่องท่านแม่ซอยถ้าเป็นเรื่องขุ่มขุ่ฉันอะไรท้าไม่พูดเพราะไม่ได้สิ่งที่จะพูดจังรู้อันอู่ทุกคนทุกคนแนละ้วพูดถอะไรเนี่ย มันทำอย่างนั้นทั้งก็ถูกทั้งสิ่งที่ยางที่ตกมานท่านในวัดท่านก็ถือเป็นลูกของท่านทั้งหมดเป็นประเท็นว่าอาจจะไม่รับครอบอไม่เข้าใจก่อนน้ให้คุยผู้หนึ่งเป็นหัวหน้าคอยนงคอยบอกคอยจัดคอส่งให้ทั้งหมดวันนี้เราก็ดำเนินอุตสาหเอา ยึดเอาเรื่องของครูบาอาจารย์มาพามหมู่เพื่อนทำเลยไม่ใช่ผมอุตริไม่ใช่ผมมาใช้อำนาจบาดหลวมใส่หมู่ใส่กองใส่คณะนะมาพากันน้อยปัจจัยของขครจะมีมากน้อยนั่นเป็นเรื่องปัจจัยไม่ใช่เป็นเรื่องจะเอามาอวดอำนาจรัฐศาสนาละว่าตนของตนมีอยู่ตนไม่รับกวนขครตนอยากัะ เอาบรรทุกรถยนต์รถไฟมามาฉันมาใช้โดยลำพังคนเดียวก็ได้ไม่ใช่หมายความว่าอย่างนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของโลกอันนั้นเป็นเรื่องของปัจจัยสี่เอามาตั้งหารพระอิดงูโง่เขาเขา,ขาบาปัญญาก็ได้เอามาเป็นเครื่องส่งเสริมเกลียดได้ง่ายจะตายไปอย่างนั้นอย่า,ามาเกี่ยวข้องให้คำหนึ่งถึงหลักทำหลังใครจะมีหรือไม่มีประถาม ผมก็ไม่เคยหึงเคยหวงจะถูปัจจัยทางทารทั้งกี่ที่เขาเอามาให้ทานเปิดอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นเปิดภายในวัดเป็นอนันหนึ่งเปิดเพื่อสองคราะห์โลกเป็นอันดับต่อไปซึ่งเห็นว่าเป็นอัอจเรตะลาบหรืออจัจเรสะวัตถุสิ่งที่เหลือเฟือหรือสิ่งที่ส่วนส่วนเกินออกไปจากพระ ึ้นเป็นอันหนักหนึ่งแล้วผมจะไม่จัดได้ทําไปมีใครจะเอาอะไรใครจะจัดอะไรด้วยความกัป็นผมไม่เคยห่าไม่เคยว่าพอผมเปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หมู่เพื่อนโดยหลักทำจิตใจก็เป็นอย่างนั้นด้วยไม่เพียงแต่เราบางัางคับเราใส่ทำใใจแล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่ด้วยแล้วมีความเมตตาสงสารหมู่เพื่อนที่เต็มวัดนี้ก็เพราะความสงสาร ผมไม่เอาหมู่เพื่อนมาเป็นเครื่องประดับอาํา,านา,าจวาสนาบุญญาพิลุนผ่านว่าผมนี่มีหมู่มีพระนานมีลูกขี่ลูกหามากมีมีประชาชนเขาลดมัถือมากผมไม่เคยมีอย่างนั้นแม้แต่เม็ดตายเดียวอย่าว่าจะเม็ดหินเม็ดงาเลยนะแม้ม็่ตายเดียวก็ไม่เกิปรากฏในจิตล่าหมู่เพื่อนไม่เพื่อสุงเคราะห์เพื่อนุเคราะห์โดยที่ทเราก็คิดถึงนุ่งจิตใจของเราตั้งแต่เริ่ม หมายที่ครับครูบาอาจารย์เพราะตนยังพึ่งตนไม่ได้ต้องแอบต้องพึ่งครูอาจารย์แล้วที่เอาอย่างนั้นมาเทียบเทียงแล้วรับหมูกพื่นไว้ตํางหากนะนิยายเห็นไดยินได้ยินอีกนะผมนมผมงเงนยปกติดฉขนผู้อทอาหารผู้อะไร คนอาหารก็เพื่อจะดับสันดานตนเองไม่ใช่เพื่อมาท่าน,นงมาอวดตัวมาขวางหมู่ขวางกันนะถ้าอดอย่างนั้นแล้วอย่าอดมันจะไม่ได้ขวางการอดใครก็เคยอดไม่คุยนี่ก็เคยอดมาแล้วจินไม่นํำมาเรื่องราวการอดนี่เห็นว่าเป็นประโยชน์การปฏิตมีขัยที่ถูกกันมาสอนหมู่สอนคณนนะ นั่ทำไมอดอาหารนั้นไม่ฉันนั่นหรือเดินมาฉันมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นจะตายหรือ,อมันจะเป็นจะตายถ้ามันเอนด้วยที่มันเป็นที่ตรงไหนมันตายที่ตรงไหน,นรู้เรื่องนี่อยากให้พูดดีนานอย่างเจ้าปัจจัยเจ้าของไปซื่อเจหาา้หามาหรือไม่หามานัา่น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่กำลังลบล้างหลักเกณฑ์ที่ดีงามนั้น